สวัสดีค่ะทุกคนที่เห็นสกุชี่มาพบกับช่องแตงโม squishy collection กันอีกแล้วนะคะ ที่เห็นสกุชี่แบบนี้เพราะว่าไม่ใช่ความรกไม่ใช่ความรกนะคะ คือเราไปซื้อมาใหม่ค่ะ นี่คือร้านชวาแล้วก็ เดี๋ยวทอยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย แล้วก็จะมีแบบของ rare อะไรต่างๆด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ แล้วก็จะมานั่งถ่ายตรงนี้นะคะ เดี๋ยวกลับกล้องก่อน ก็มีทั้งของ rare แล้วก็ของไม่ rare ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกกันเลย ก็จะแกะบ้างไม่แกะบ้างเนาะ มาดูของแถมกันดีกว่า อันเนี้ยร้านชวาเขาให้มานะคะ เป็นของแถม มันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ มัน เราไม่รู้นะว่ามันใช่สกุชชี่หรือเปล่า แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเป็นอะไร เดี๋ยวลองมาแกะกัน แต่บางอันเราก็จะแกะบ้างไม่แกะบ้างนะคะ มีเวลานิดเดียวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาต้องไปเรียนยิมต่อนะคะเอาเก็บไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่ต้องแล้วกัน แต่คือมันเป็นตัวอะไรไม่รู้อะ เนี่ย เดี๋ยวค่อยแกะทีหลังนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูสกุชชี่กันเลย ชิ้นแรกนะคะจะเป็นของ rare อันนี้ซื้อร้านชวานะคะ ปลายก็รู้เลยเนี่ยมันคืออะไรไม่รู้อะแล้วตัวนี้มัน rare มากนะทุกคน ตัวนี้มันมีกบด้วยอะแต่ว่าหาไม่เจอ มันมีกบด้วยทุกคน แต่ว่ากบเราอะ มันหายหรือตกในรถนี่แหละ เดี๋ยวเราจะไปดู เนี่ยดูดิ เนื้อแน่นมากเลยมันไอ้นี่ไม่ไอ้นี่เลยอะนะคะ ก็ชิ้นต่อไปนะคะ ภูมิใจนำเสนอมากมันคือทากินะคะ ของร้านชวานะคะ แต่อันนี้เราไปซื้อ อันนี้คือเราไปดูร้านชวาแล้วมันไม่มีแล้วตอนนั้นตอนที่อยู่รีโอทอยเราเจอก็เลยซื้อมา อุ๊ย มันยับอะทุกคน ยับมาก แต่ว่าไม่เป็นไร น่ารัก กลิ่นหอมด้วย อันนี้ขอไม่แกะนะคะ เพราะว่าแกะยากแล้วก็ยังไม่ได้เคยแกะเลยนะคะ มาดูชิ้นต่อไปกันเลย ชิ้นต่อไปนะคะ จะเป็นเจ้าตัวนี้เมื่อกี้แกะออกมาเล่นแล้วรอบนึง นี่น่ารักมากเลยมันคือแพ็คแพ็คซูนะคะ ที่อยู่แบบ อันนี้คือแบบอยากได้มาก กลิ่นก็หอมหอม ซื้อมาทั้งหมด 16 ชิ้นนะทุกคน เยอะมาก นี่นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ คือแบบเราเห็นยูทูบเบอร์หลายคนมีแล้วแบบบอกว่ามันฟินนะคะ ก็ลองซื้อมานะ นี่ไงมีลายเส้นตรงนี้ แพ็คแพ็คชูนะคะ น่ารัก หอมด้วยนะคะ มันหอมกลิ่นอะไรไม่รู้อะบอกไม่ถูก ทุกคน มันน่าจะเป็นรอยมาตั้งนานแล้วอะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ อุ๊ยแต่ว่าคือแบบมัน <laughs> ดีนะฮะ ก็ถือว่าโอเคดี น่ารัก ดูชิ้นต่อไปกันเลย เสร็จแล้วก็จะวางไว้ตรงนี้ค่ะชิ้นต่อไปก็จะเป็น เอาอันนี้กัน มันคือมาการองของ ชวาแต่คือ แท็ก อยู่ไหนไม่รู้ เราซื้อมา2อันนะคะแต่ว่าอันนี้มีแท็กอันนี้ไม่มีแท็กงง งง เฮ้ยแต่คือเนื้อดีอะ แกะออกมาได้ไหม คือแบบมันแน่นมาก แกะยังไงไม่รู้อะไม่เป็นไรไม่ต้องแกะขอไม่แกะนะคะตัวนี้เพราะว่า มันแกะออกมายังไงไม่รู้อะ โอเคมาดูชิ้นต่อไป ก็จะเป็น เบอร์มันก็จะเป็นแท็กนะฮะ ของร้านชวา ก็ ร้านชวานี่ก็ถือว่าขายของดีนะคะแต่ว่ายับไปนิดนึง แต่สกุชชี่ก็จะโอเคบ้างไม่โอเคบ้าง <laughs> โอเคก็ ถือว่าน่ารัก เฮ้ยกลิ่นคล้ายๆแพ็คซูเลยอะ โอเค ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นหมามาการองนะคะที่ตัวนี้เลือกซื้อมาเพราะว่าตอนมันมีที่รถทดลองบีบแล้วพอบีบ ฟินมาก แกะกันนะคะแกะยังไงไม่รู้ อุ๊ยกลิ่นหอมมากมันหอมสตรอเบอรี่อะ นิ่มมาก อุ๊ยน่ารักมันคือ French Charlotte หรือ Frenchie เนี่ยแหละทุกคนเราไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร อุ๊ยตรงนี้มันแบบ อุ๊ยน่าดีมากมันคือ French Charlotte นะคะ น่ารักมากเลยอะ คราวนี้ไปสำเพ็งก็ซื้อมาเยอะมากคือแบบคราวที่แล้วไปที่เรามารีวิวให้นะคะอันนั้นอะไปอะกับแม่ซื้อแค่5ชิ้นนะคะอุ๊ยวันนี้ มาร้านลีโอทอยนะทุกคนลีโอทอยเราซื้อไปทั้งหมด8ชิ้นชวาก็พอๆกันนะคะโอเคก็มาดูต่อไปกันเลย ก็จะเป็น พีคอกโจอี้นะคะก็แพ็กเกจก็ไม่ค่อยดูดีนะคะอันนี้ซื้อที่ร้านชวาเอ้ย อันนี้บอกไปยังอ๋ออันนี้ซื้อร้านชวาบอกไปแล้ว นะคะ อันนี้ติดป้ายไว้100นี่แต่ถือว่าน่ารักนะไม่รู้ว่ากลิ่นเป็นยังไงมาลุ้นกัน ดูซิจะมีกลิ่นไหม กลิ่นคล้ายๆกับอุ้ย ทุกคน ทุกคน คือมันอยู่ร้านนานไปเหรอทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ นี่นะคะลายเส้นโจอี้ตรงนี้แล้วคือแบบมันนิ่มมาก นิ่มมากอะทุกคนมันคือโจอี้พีคอก หอมมาก กลิ่นมันเหมือนตัวอะไรไม่รู้อะบอกไม่ถูก เหมือนขนมไทยๆอ๋อกลิ่นเหมือนขนมชั้นกลิ่นเหมือนขนมชั้นดี ก็ถือว่าน่ารักนะฮะ แต่ว่าคือทำไมตำหนิมันโหดจัง นะ ก็โอเคน่ารัก มันคือโจอี้พีคอก มาดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ ตัวนี้ จะเป็นโดรายากินะคะตัวนี้คือแบบมันแรงไงแล้วเราเห็นนะมันเหลือตัวสุดท้ายแล้วก็เลยซื้อมานะคะ ก็มันเนื้อเด้งๆนะ มันเนื้อเด้งๆอ่ะ มันเนื้อเด้งอ่ะเฮ้ยแต่ว่าถือว่าโอเคนะน่ารักอันนี้ของแร เดี๋ยวเราจะต้องไปหาแต่ตัวนี้คือแบบซื้อมาแล้วแข็งมากอ่ะจริงๆแต่ชอบบีบอันนี้มากเลยมันนิ่ม ชิ้นต่อไปนะคะเอาชิ้นนี้ดีกว่ามันจะเป็น นี่ค่ะมันคือไอศครีมของครีมแคนดี้ทำร่วมกับพุนิมารุนะคะ อุ้ยแต่คือมันน่ารักมาก แล้วเมื่อกี้ตอนเราบีบแบบได้กลิ่นสับปะรดขึ้นมา อุ้ยสับปะรดหอมมาก อุ้ยสับปะรดหอมมาก อุ้ยหอมสับปะรดอุ้ยทุกคนเนี่ยแหละ เนี่ยกลิ่นเนี้ยสองอันเนี้ยเหมือนกัน มันคือกลิ่นสับปะรดเหมือนกันนะคะแต่เราจะรีบรีวิวเพราะว่าเดี๋ยวกลิ่นมันจะหายหมด เนี่ย มันน่ารักมากสโลว์ด้วย น่ารักแล้วก็มีปักกี้มาให้ด้วยนะคะ นี่แต่อันนี้น่ารักจริง เราเห็นคนอื่นมีหลายสีมากเลยอะ รีบเก็บรีบเก็บเดี๋ยวกลิ่นหายเร็ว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 เอ้ยลืมเก็บลืมเก็บ อันนี้ร้านซื้อร้านชวานะคะ เคยมาดูตัวต่อไปยังเหลืออีกเยอะเลยอ่ะ อุ๊ยมาดูตัวนี้ดีกว่า มันคือมัชเมลโล่ตัวนี้แรงมาก ตัวนี้คือเราไปเจอร้านชวา พี่เขาบอกเลยอันสุดท้ายเราก็เลยซื้อมานะคะ เฮ้ยคือแบบนิ่มมาก มันคือของแรนะทุกคน คือแบบอยากได้ตัวนี้มาก เพราะมันคล้ายๆมัชเมลโล่แล้วก็แบบมันแร มาแกะกัน กลิ่น ยังไม่ชัวร์ อุ๊ย วิ นี่เขาไปเคลือบแป้งมาจริงเหรอ วิมันเลอะมืออะ มันเลอะมือจริงๆทุกคน นี่เขาไปเคลือบแป้งมาเหรอ เราขอเอามาบีบแค่ตัวเดียวนะทุกคนเพราะว่ามัน เดี๋ยวมันจะไอ้นี่แต่ว่าถือว่าดีนะ น่ารักดีแต่ว่าทำไม นี่มันไปเคลือบแป้งมาจริงไหมเนี่ยทุกคน เคลือบจริงเหรอ เคลือบจริงๆเหรอทุกคน กลิ่นเหมือนกาวอะไม่เป็นไร เช็ดมือ มาดูตัวต่อไปตัวนี้คือแบบตอนแรกไปบ้านเพื่อนแล้วแบบอยากได้อันนี้ซื้อที่รีโอทอยนะคะถ้าเกิดเธอดูอยู่นะคะน้ำเหนือก็อยากจะบอกว่าดิฉันมีแล้วนะคะ นี่ มันคือม้าน้ำของแบรนด์ Popular Box นะคะ มันคือ Popular เรานึกว่ามันเป็นของโจอี้นะ ลองแกะกัน หอมเหมือนขนมไทยหอมเหมือนขนมไทยอีกแล้วอะ หอมเหมือนขนมไทยอะแต่เราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร น่ารัก เราไปเจอมันมีสองสีนะมันมีสีเนี้ยกับสีเรนโบว์ก็เลือกสีนี้มาเฮ้ยแต่คือมันน่ารักนะแต่เราไม่รู้ว่ามันเป็นกลิ่นอะไรแต่กลิ่นหอมนะบอกตรงๆนะฮะ แต่ตัวนี้ดิฉันจะไม่มีวันแกะมันออกมาอีกเพราะว่ามัน เลอะมาก แล้วกลิ่นก็เหม็นๆนะฮะ เลยมาดูตัวต่อไปกันเลยก็เหลืออีกไม่กี่ชิ้นแล้วนะฮะตัวนี้จะเป็น ตัวนี้ซื้อร้านชวานะคะมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ของแบรนด์ยูดีมคาเฟ่อะทุกคนเนี่ยยูดีมคาเฟ่แต่เราไม่รู้ว่ามันคือแกะ มันคือแกะที่สโลมาก มาแกะกันเลย แกะแกะแกะนะฮะ กลิ่นเหมือนมิ้นท์นะทุกคนเฮ้ยน่ารัก เฮ้ยแต่ว่า มันลอกอะ เนี่ยเฮ้ยแต่ว่ามันน่ารักนะนี่อ๋อมันคือแกะยูเมโนะ ลายเส้นยูเมโนะ สโลมากมันเป็นกลิ่นมิ้นท์นะทุกคน คือที่เห็นว่ามันเป็นเทาๆเนี่ยมันไม่ใช่ไม่เทามันไม่ใช่มันเลอะนะมันเป็นสีเทานะทุกคนเฮ้ยแต่คือแกะยูเมโนะน่ารัก วิเลือกถูนะเนี่ยที่ซื้อมาเนี่ย แล้วก็แน่นๆก็หอมดีนะฮะ ถือว่าโอเคชอบ อุ้ยชิ้นนี้กี่นาทีแล้ววิ11 นาทีแล้วอะ ไวมาก นะคะคลิปนี้ก็จะมีความยืดยาวนิดนึงคิดว่ามันสั้นนะเนี่ย เหลืออีก1 2 3 4 5เหลืออีก5ชิ้นนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลย ชิ้นต่อไป ที่เหลือก็จะเป็นซื้อที่ดีโอทอยหมดเลยนะคะ เมื่อกี้บอกไปยังว่าซื้อที่ไหนเอาบอกไปแล้วนี่คือแบบน่ารักมากมันคือของแบรนด์ Bunny's Cafe นะคะมันคือ Sweet Bunny Ice Cream นะคะ ก็ถือว่าโอเคน่ารักมาลองกัน นะคะลองบีบกัน น่ารักมากเลยอ่ะ เอาแกะข้างบน กลิ่นเหมือนสบู่อะสบู่อะไรไม่รู้อะ วิ กลิ่นมันคล้ายๆกับตัวเนี้ย เนี่ยมันคล้ายๆกันแต่คือตอนนี้คือแบบหาที่เก็บไม่ได้เลยอะ สัมผัสเนื้อครั้งแรกน่ารักมาก อุ๊ยน่ารัก คือไปครั้งนี้ก็ได้ทำการซื้อแบบเยอะมากๆ คือเรากะจะแวะแบบร้านของก๊อฟด้วยแต่ว่ารีบกลับนะคะเพราะว่า พ่อมีธุระต่อนะคะอุ๊ยแต่คือตัวนี้น่ารักน่ารักจริงบอกให้ เนี่ย น่ารัก อันนี้เอาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ก็จะมีความยืดยาวนิดนึง แล้วก็ใกล้มาถึงอันดับสุดท้ายแล้วนะคะแต่อย่างนี่เป็นลิง มันคือของคุณนิมารุคือแบบมีหลายตัวมากแต่เราเลือกซื้อตัวนี้มานะ นี่น่ารักมาก น่าสโล มาแกะเลย ไม่ได้กินอะ มาลุ้นกลิ่นกันค่ะโอ้ย ตื่นเต้นอะ กลิ่นหอมอันนี้กลิ่นหอมมาก อุ้ย น่ารักอันนี้มันคือกลิ่นสตรอเบอรี่นะทุกคน ไม่ไหวหอมเกิน นี่ก็ น่ารัก สโล รีบเก็บรีบเก็บเดี๋ยวกลิ่นหายอันนี้ห้ามแกะออกมาจนกว่าจะกลิ่นหายนะคะถ้ากลิ่นหายไม่ได้ก็จะแกะออกมาเล่นแต่ตอนนี้มันยังไอ้นี่นะคะก็จะ ไอ้นี่เนาะคือเราเห็นมันมีไซส์เล็กด้วยแต่เราไม่ได้ซื้อมาโอเคก็จบ เหลืออีก3ชิ้นค่ะคือแบบ3ชิ้นนี้ก็ชอบนะคะตัวนี้เลยมันเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะของแบรนด์สิงคโปร์แบบ ชอบมากแบบทุกคนเทียบกับหน้า ใหญ่มาก อยากได้มานานแล้วนะคะตัวนี้ อันนี้ซื้อที่เดียวถอนกันนะคะ Squishy Shop นะคะ หอมอ่ะไม่หอมมาก แต่ว่าทำไมน้องมีตำหนิเยอะมากเลยอ่ะ มาถึงก็มีตำหนิเลย โอ้ อุ๊ยแต่คือเราไม่ได้จะว่านะคะแต่ว่า อุ๊ยแต่คือกลิ่นหอมมาก นี่ Pop X Fizza อะไรเนี่ยลายเส้นนะมาดูความสโลกัน นี่คือแบบ น่ารักกลิ่นก็หอม น่ารักนะเนี่ย เต็ม10ความน่ารักนะคะ แต่นี้ไม่มีบราวน์เชนมาให้นะคะ โอเค เฮ้ยแต่คือมันใหญ่มากเลยอะทุกคนอันเนี้ย15 นาทีแล้ว มันคือ French fry cat นะคะ อู้2ชิ้นแล้ว2ชิ้นที่เหลือนะคะ ชิ้นแรกจะเป็นโคลาไอบลูมสีชมพูนะคะ น่ารักมากอุ้ยก็จะติดเสียงโทรศัพท์พ่อแป๊บหนึ่งนะคะ ก็นี่นะคะ จะเป็นโคลาไอบลูม น่ารักแพ็กเกจมันก็ ไม่น่ารักมากเลย มาแกะกันดูซิกลิ่นจะเป็นอะไร ความจริงอยากได้สีฟ้าแต่ไปก็เจอสีชมพูนะคะก็ไม่เป็นไร ก็ เอามา กลิ่นเหมือนอันนี้กลิ่นพีชอะทุกคน มันเป็นกลิ่นพีช มันคือกลิ่นพีช สรุปผลออกมามันคือกลิ่นพีชตำหนิโหดมากแต่ว่าแบบ อุ๊ยน่ารักกลิ่นพีชเนื้อแน่นๆนะคะ รีบเก็บเดี๋ยวกลิ่นพีชหายคือแบบน่ารักมากตัวนี้โคล่าไอบูม แป๊บนึงนะทุกคน ก็ให้เต็ม10นะคะตัวนี้น่ารักมาก แล้วก็เรามาถึง อันดับสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคนว่ามันจะเป็นตัวอะไรคะ3 2 1นี่ค่ะมันคือโดนัทของ พูนิมารุนะคะใช่ไหม ใช่ไหมหรือของพี่อ๋ออันนี้ของเคมี่แคนดี้ทำร่วมกับเดโคเมช็อปนะคะนี่ เนาะ ก็น่ารักเฮ้ยคือแบบน่ารักมาก แต่ละตัวนี่มีความรีแบบกลิ่นหอมมากเลย เฮ้ยอันนี้กลิ่นอะไรไม่รู้อะแต่ที่รู้ๆคือน่ารักมาก ที่สัมผัสเนื้อแล้วคุณจะรักสกุชชี่นะคะแล้วก็มี ball chain ให้ด้วย อุ้ยแต่คือดีมาก อุ้ย โอ้ รัก ชอบ ว้าว ดีใจ ได้มาแล้วนะคะตัวนี้คนจริงเลยอยากได้ Donut Star แต่ว่าอยากได้ทุกสีเลยแต่ว่าได้สีนี้อย่างเดียวก็ภูมิใจแล้วนะคะ กลิ่นก็ ก็หอมอยู่ก็ถือว่าโอเคนะคะวิแต่คือน่ารักมาก น่ารักมากทุกคน ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ Squishy Collection คือแบบมันนานมาก 18 นาทีแล้วทุกคนนี่เราก็เอาวางไว้ตรงนี้นะคะ ก็แบบยังหาที่เก็บไม่ได้เราก็จะวางไว้ตรงนี้ก่อนโอเคก็ปิดช่องก่อนสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง tomang squishy collection ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย